วงการแพทย์ทั่วโลกค่ะต้องตะลึงค่ะหลังจากที่นักวิจัยไทยค่ะค้นพบสูตรต้านมะเร็งจากมังคุดราชินีผลไม้ไทยค่ะ
เพราะว่าเป็นการจัดงานผลงานนักวิทยาศาสตร์ไทยก้าวไกลระดับโลก
ชมวิดีทัศน์บิมผลงานวิจัยจากมังคุดณโรงแรมสวิสโซเทลเลอคองคอร์ดถนนรัชดาภิเษกกรุงเทพมหานคร ซึ่งการคิดค้นครั้งนี้ค่ะเกิดขึ้นด้วยฝีมือและมันสมองของนักวิทยาศาสตร์ไทยเริ่มต้นจากการค้นพบ GM1 จากมังคุดราชินีผลไม้ไทยแล้วนำไปผสมกับสารธรรมชาติบิมที่สกัดได้จากฝรั่งงาดำถั่วเหลืองและใบบัวบกซึ่งอาศัยปัญญาที่ได้จากภูมิความรู้และประสบการณ์จากการปฏิบัติงานในห้องทดลองกว่า 30 ปีแล้วทำให้สูตรสารธรรมชาติบิมที่ได้มีประสิทธิภาพในการปรับระดับภูมิคุ้มกันให้สมดุลได้เพิ่มขึ้นหลายเท่าโดยไม่มีผลข้างเคียงใดๆจึงน่าที่จะใช้เพิ่มคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยโรคมะเร็งให้หายขาดได้ค่ะ
ที่ก้าวล้ำหน้าและสามารถคิดค้นการสร้าง TH17 และการสร้างสมดุลของภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายได้ด้วยสูตรสารธรรมชาติจากพืชไทยโดยเฉพาะสารสกัดอันทรงคุณค่าจากมังคุดราชินีผลไม้ไทย โดยพบว่าสูตรธรรมชาตินี้สามารถใช้ปรับเปลี่ยนภูมิคุ้มกันในลักษณะที่ไม่สมดุลต่างๆให้กลับคืนสู่สภาพสมดุลได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งสามารถเพิ่ม TH17 ได้ในระดับสูงที่จัดการกับเซลล์มะเร็งได้อย่างปลอดภัย โดยเฉพาะมะเร็ง ซึ่งนับได้ว่าเป็นโรคร้ายแรงที่คุกคามและฆ่าชีวิตผู้คนสูงเป็นอันดับหนึ่งของโลก และนี่เองคือเหตุผลหนึ่งที่ทำให้วงการแพทย์ทั่วโลกให้ความสนใจกับการคิดค้นการเพิ่ม TH17 ซึ่งเป็นเซลล์เม็ดเลือดขาวที่มีความสำคัญต่อการป้องกันและชะลอการขยายตัวของมะเร็ง